ได้จะคลิปหรือติ๊กตอกนะ
เห็นอยู่บ่ สบายดีพี่น้องกับสบายดีพี่น้องสุขุชนเนาะมื้อนี้สาวหนิงสิมาหมัดเขาเนาะ พอๆกันคือเก่าคือเดิมมื้อที่สามมื้อนี้วันวันหยังวันพุธเนาะเกี่ยววันจันทร์มื้อที่สามมื้อนี้หมัดแล้วก็จะค้นขึ้น
อีแม่
ไปเบิ่งนำกันเลยจ้าเป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อคือสิเมื่อยพี่น้องมื้อนี้แดด ท้องฟ้าแจ่มใสมากเลย ตอนนี้กำลังลงมาให้นาเด้อจ้า น้องสาวหลาแบกตุ้งน้ำไปแล้ว ทีมงานเฮามื้อนี้บ่หลายเนาะพี่น้องสามคน สี่ทั้งน้องเจมส์
น้องเจมส์ขี้บกแข้ง
แจ้งเป็นแหว
เฮาสิมัดละพึ่งไว้เนาะพี่น้อง
บ้ามันคีบ เฮ้ย
เปียก อันนี้เข่าลงมาดำใส่เนาะเข่าสิบเอ็ด จ้า บรรยากาศยามมื้อเช้าแดดแล้วพี่น้องแดดแห้งแล้ว โอ้ยคืองานเถอะนี่ นี่พี่น้องตอก จุ่มน้ำเรียบร้อย มัดซีแอลป่ะนี่ ต่อสอง <laughs> มาเบิ่งนะพี่น้องแอลสะเพงนะ พอเขียดบุ้งนี่ปะโตสอง
กูยังมาถึงเลย
ปันเข้าไปแอลเขียดไป
นี่เห็ดแบบนี้เนาะพี่น้อง
แล้วเขีย
เรื่อยๆ พูดทางนั้นเป็นกระแตง
เออ
เยื่อเหลือมเนี่ยทางโอ้ย
หมดกัด
คองเพื่องอุ้ยกระถึก
วันนึกว่ามีแต่หมด
ทางนั้นน้องสาวสบายดีนะบ่ลูก
ไปดิพี่น้อง
อืม
เฮ้ยสบายดีพี่น้องคนหมัดตอกมาได้ เฮ้ยมันยังมาหยวดพี่น้องคอยเห็ดบ่เป็น
นี่เด้เฮ้ยนะ
ไม่สนเอาอย่างนี้แหละ
ลงมือไปเลยพี่น้องเอ้ย
เห็นนะ
อืมหางแตน
ถึงมันหมัดสองเส้นมันเลยหยุ่งยาก
แสดงว่าเอวใหญ่เติบ
บัดทางนะ
โอ้ยหุบมาใส่กันเนาะ นี่ โอ้ยคือมายุกมายุกเถอะเนาะ
เขาว่าสำนักกับพ่อหมัดละมั้ง
อืม
เป็นยังไง
มันเบานะผม
ใส่อยู่ดอกกูไว้
อ่าหายใจบ่ได้พี่น้อง
ตายแล้ว
มันหัดขี้แตกแล้ว
นี่ เรียบร้อยโอ้ยได้แล้วหนึ่งมัด
โอ้ยมันง่ายแท้
ไม่ใส่ไอ้บางแม่เห็นยัง
มันก็หมดง่ายแท้
เออ เขาไม่กินยัดกับปั่นเนาะ
รถขย่านหมัดเข่าแม่แล้วบ้าง
เขาคันบักใหญ่
ไอ้เหี้ย
เขาน้ำมันบอสมือตะบังเลย
อู้ยังเอาเสืออันนี้
เนี่ย
มัดให้หน่อยเฮ้ย มันรูดคือแล้วมันปักแค่แล้วมันสิคายเดี๋ยวนี้
อะไรคะ
บ่ใส่เสื้อหุ้มสีคือเตงนี่มันแขนยาว
โอ้ยเอาตัดออกก่อนเฮ้ยมันคือหัดแขนเองเถอะ หัดออก มันได้จะเอายังหัดได้นี่
มาจะไปเรียนเลยกันแล้ว
หัดไปนะ
มันยังไต่โอ้หมดแดง
บอนี่มัดดีๆมันก็ติดมัดมันก็รุดนะ
มันพอดีพอดีเลย
อืม นี่
แม่เจ้าเขาแม่แม่แม่มาแม่แม่
มันจะเลือดไหลไม่ได้นะ วาย เรื่องนี้เด้
โอ้ยเมื่อยเลยพี่น้อง มัดเรียบร้อยแล้วสามไห้อู้เขาตัดมัดยากยากพี่น้องเอ้ยหัวกูดกับโบปาน ตอกยังอยู่คาแอลอยู่ฮะก็แล้วอยู่ข้างในยังยังอีกมัดหนึ่ง ยังดำละมัดเลยแหละแต่ว่ามันเป็นเขาตัดเนาะลมพัดมาผัดพี่น้องเอ้ยลมแหง
เอ้ยยังกินนะ
เมื่อในลมนะ แล้วเรียบร้อยวัดสามไห้เลยจ้าเดี๋ยว ไห้นี่ไห้ใหญ่อันนี้ไห้น้อยเนาะ นี่ก็แล้วแหละ มัดแล้วก็กองก้นไว้เนาะพี่น้องตากแดด มาเบิ่งมาเบิ่งใกล้ๆ
แม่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 นะแม่
เห็นหูอยู่ปะเนาะในหมาเขา แล้วอะไรยังแต่คนเนาะ เมื่อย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 เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
แม่แม่ตอนนี้นะมือแม่ละใหญ่
เออ คือพักผ่อนกินข้าวก่อนโอ้ย
แม่แม่มือแม่นะละใหญ่
กับข้าวก็ได้ไข่ต้มสิค้นข้าวได้บ่เนาะ อีกแอปพี่น้องมา
อันนี้ก็
พักเที่ยงพักเที่ยง
กูอยากขาทั้งร้านทั้งลำบากเลยนี่
อยู่กับธรรมชาติพี่น้องหกแบบนี้แล้วสบายหายังง่าย
โคกแบบนี้เดี๋ยวสบายแต่พอดีคนนี้
มันเมียนเดแล้วมันหายากพี่น้องเอ้ย
เป็นยังไงพี่น้องโดนเลยนะ
ต้องมาอ้างนะแม่ต้องบอกพรสวรรค์คนพันไก่
ลองของบอกวันสวรรค์คนฟันไก่บอกว่าหอดจักเสือพันเพิ่นนะ หอดมันไก่
ก็นั่นแล้วก็ยังว่า
หน้าพี่
ติ๊บข่าวมีติ๊บเดียวบ่เอานี่นะโอ้ยห่วง
โอ้ยจองกับบ่มีเบื่อหน่ายชีวิตเด้
ห่วงไว้ก่อน ละนัดละ
ถ้าคนเห็นกินน้ำบซ่าดอกคอไก่
ใช่เลย ลงไปยังบอกอะไรเลย
ไม่เป็นไร
เออ
ไอ้ยัง
เอ้าหนาขาว
มามากินข้าวมา
พักยังนะแม่
กินบัตรได้ก็
กินไปที่เบาก้อนนะพักพี่เบื่อ
พระ
ตอนแรกว่าจะกินไข่ต้มพี่น้องเอ้ย
จะซื้อเลขมาเลขรับรองว่าเธอ
เลยต้มไก่
เอากินคำได้กับคำนั้นมากิน
มาอยู่ทางหลังกันยังไงอยู่ข่อยเนี่ยมั้ง
เอาอย่างนะแม่นี่นะ
ว่ามันดิบบ่จากอันนี้นะ กินมันดูส้มสม
แอะ
คงดิ
มันดิบ
บุกินชม
อืมอืมโอ้โหควัน โอ้ยจะมาควัน
อ้อนเอาเน่ เอาแบบไร
คนไหนรู้ว่าป้อนหลานวะ
ห้อยมันยังหมดได้
คนใหญ่ถึงเงินเตอไปแล้วแพง เข้ากับซื้อหมานแต่อีพอ
แม่กัดเอาลูกเลยนะ
นี่ เออเข้าปากละ
อันนั้น ถ้ากองก้นอยู่ทำวางเผ็ดยังไม่ได้ก้อน
เมา
อยู่ลงหนองเลย
ยัง
กัดเอาแม่ลูก อืมบ่วงให้แม่ครัวนะ แม่พี่น้องกูเห็ดกินจะไม่ได้บ่วงเงานะ
ก็ด่าแล้วมันหังอยู่เชิงเนาะ ทางก็บริจงใจ
แค่พวกเขาลิ้นมันหัก
มันจะลงคลิปพระชื่อว่าดัง พี่น้องจะเงี้ยเอ อ
No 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 no
โอ้ยเจ็บท้อง
ลาวเนาะ
วางกันนี้มันติดปาก
โอ้ย โอ้ยไปได้กี่เก่าแหละ
โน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 
มันงาม
จนนี้ยัง
อืมกูละหาห่วง
แล้วยังไม่ล่างอ่ะ
กูล่างเหรอ
ดวงได้ผลอ่ะคัน
อืมว่ะ
อืม
มาเดี๋ยวแม่ไปเอาบ่วงฟิตนี่
อืมน่ะน้ำน้อยนะ
ปักเกมเอามายังมาป้ายเลยฮะอุตส่าห์เคาะเอาเจ้า
เอามาม่วงใช่มามามาพ่อใหญ่เอา
ล้างก่อน
ไปเลยฮะ
หมอนี่
ก็คือแล่นไปยังละสาวมาอยู่ดอก
เขาเป็นล่างเขาบอกกินหรอก
ล้างเขายังบอกโอ๊ย ลูกแล้วเชิงโอ๊ย
ค่ะพี่น้อง
เขาอ่อน
ขาอ่อน ขาอ่อนผสมขาแก่เอ้ย
เขาอ่อนจับจับ
อ้าวเอา
อย่าซีน้ำลายมันสู้พ่อใหญ่นี่ เบื่อ
เอายังได้ตามคำ
กึกกึกกึกเข้าไปเลย
เบิ่งยังบ่ได้ล้างโอ้ย
คือเล่าว่าพ่อใหญ่ชอบปลาเล็ก
เจียวดิ
ไม่สมผลนะเฮ้ย
กูบ่โดดบ่ร้องบวงดอกเกมเฮ้ยกูบ่มีปากอะไรปะนั่นดอก
โจเล็กน้อยเลย
มันแล้วลูก
พูดไปเนี่ย
ฮะ พ่อใหญ่เนี่ยตอนนี้กำลังแก่ขึ้นนะพี่น้อง มีแต่เพื่องพี่น้องเอ้ย บอกค่าดอกแรงแรงแรง มันบอกค่าดอกแล้วนี่นะอ้าเฮียแล้ว <laughs> มาไหมไอ้อีพ่อใหญ่สีท้อยรถเหยียบเจ้า ปวดกระโหลกหัวมาพี่น้อง เอาดับเป็นยัง
เอาตัวถอยก้นคนนี้พ่อ ตัวถอยก้นคนนี้รุ่น นี่เข่ามันเหี้ย
อือ เหตุปานผีบ้า
เอาพูดพูดพูด
ก็ไล่ว่าเอาหัวโง่ไปหันละกระท้อยมานี้
เอาที่ย่างนั่นแหละ
โอ้ย ผู้ขาเบื่อซูเปอร์อยากสิใต้เป็นซูเปอร์เองนะพี่น้อง ขับเองเลยสิหนาวสินอนตุ่มประหมซีสั้นหาสั้น กำลังสตาร์ทเครื่องพี่น้อง เราโยกบ่ได้ดอกขาเราหัก เด้เราขาหักนั่น
เจ้าก็มาตรง
บ่เร็วคนก็ยังนั่งเบิ่งคอยคอยกระทาเบิ่งเจ้าได้บ่นี่
โอ้ยแบดแบดกาบัดเจ้า โอ้ยด้วยหาที่ถูก
คนบ่หลาย ตอนนี้ก กำลังสิแล้วเนาะพี่น้อง เขาก็งาม ได้สิได้วันที่แปดนี่แหละเดี๋ยวเอาตัวนั้น สิบแปด หก ย่อสิจะแล้วเนาะ คนทอดนั้นเขากี่ล้าน ได้สิบแปดกระสอบได้พี่น้อง อยู่กันอยู่กันเนาะ มันจะเบิ่งไม่ได้เบิ่งกล้องเลย เรียบร้อยไปปั่นเพิ่มเดียว เรียบร้อย เรื่องรถปั่นสนานพันธุ์
แม่
ได้สิบแปดกระสอบ
แม่เขากินของในอยู่ไหม
บอเขาเจ้าก็ไปปั่นลานใหม่ลูก
วะ
เพิ่นปั่นแล้วแล้วแล้วเพิ่นก็ไปลานใหม่
แม่เอารถคนใดไปหนีกันนะ ว่า
ได้สิบแปดสอบเนาะ สิบแปด สิบแปดไปปลายนี่แหละ อืม สิบเก้าแล้วมันบดเต็มสิบแปดปลาย
เต็มเลยเนี่ยเรือ
โอเคเนาะพี่น้องทางเบิดได้สิบเก้าสิบแปดสอบให้เพื่อนสอบหนึ่ง บัดนี้ยายนี้ก็มาแบ่งเป็นสอบน้อยๆแบบนี้เนาะมันย่อนัก
นางน้อยจะมาย่อนี่ไอ้ที่ย่อ
น้องเคยคาบดีเนาะ
ย่อไป
จะไปหามก็อายจะไป
น้ำกับบ่ทันเลยกิน
เจ้าคือบ่กินคือนั่งอยู่เซ่อๆเซนี่ฮัน
หายใจบ่ทั่วท้อง
เออทองจะคือเม่นแท้
ไปกินขี้มา
เอาเข่าขึ้นเล่าพี่น้องวันนี้ คลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสาวหนิงบ้านนา
ยังเวียนเราอยู่
คนโกรโซริโยบ้านท่าเวิร์นคูนแม่นบ่วะ
ปลายายังยาว
โอเคบายบายชัว บายบาย จุ๊บจุ๊บ